สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูไก่เช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยผีเสื้อแสนสวยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูไก่ก็จะมานำเสนอเรื่องอาหารของผีเสื้อกันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนวันนี้ เดี๋ยวคุณครูไก่จะให้เด็กๆไปทำท่าทางประกอบเพลง ตุ้มต้วมเตี้ยมเตี้ยมนะคะ หรือว่าเพลงเจ้าหนอนนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำท่าทางประกอบเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย ลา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 กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลง ตุ้มตุ้มเตี้ยมเตี้ยมของเรานะคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะสนุกไหมคะถ้าสนุกแล้วนะคะเด็กๆสามารถนะคะฝึกซ้อมแล้วก็ร้องเพลงพร้อมกับทำท่าทางประกอบนะคะ ได้นะคะลูกค้าเราก็ดู YouTube แล้วเราก็ทำท่าทางประกอบเหมือนที่คุณครูทำได้นะคะลูกค้าทีนี้เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับ อาหารของผีเสื้อกันนะคะเมื่อวานนี้คุณครูตาได้สอนไปแล้วใช่ไหมคะว่า ก่อนที่จะเป็นผีเสื้อเขาเป็นอะไรมาก่อนนะคะเป็นอะไรนะคะเด็กๆเด็กๆจำได้ไหมคะลองบอกคุณครูดูสิคะ เป็นอะไรก่อนคะเป็นไข่ใช่ไหม พอเป็นไข่แล้วเป็นอะไรคะเป็นตัวหนอนใช่ไหมคะพอเป็นตัวหนอนแล้วเป็นอะไรคะที่ชักใย เป็นดักแด้นะคะชักใยอยู่ใน ดักแด้นะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงกายไปเป็นผีเสื้อนะคะทีนี้นะคะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะว่านะคะ ผีเสื้อกินอะไรเป็นอาหารนะคะตอนเป็นตัวหนอนนะคะ คุณครูจะย้อนกลับมานะคะว่าตอนเป็นตัวหนอนนะคะเขากินอะไรเป็นอาหารคะกินใบไม้ แต่พอเขาโตขึ้นนะคะเขาเปลี่ยนแปลงกายแล้วเขาไปเป็นผีเสื้อแล้วเขาจะกินอะไรเป็นอาหารเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะในวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะได้ไปเรียนรู้อาหารของผีเสื้อนะคะ ไปกันเลยค่ะ นะคะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆดูนะคะวิดีโอเกี่ยวกับอาหารของผีเสื้อนะคะเด็กๆตั้งใจดูตั้งใจฟังนะคะเด็กๆคะ
ยื่นมือเข้าไป ยื่นไปใกล้ๆ ยื่นเข้าไปอีก เข้าไปอีก ยื่นเข้าไปอีกใกล้ๆ
เฮ้ยสองตัวเลยอ่ะ เอา อยาก
เอาปล่อยปล่อยที่นี่ให้มันมาจับใหม่
มันกินน้ำหวานแล้ว
มันกำลังกินน้ำหวาน
เพราะมันหิวเขย่าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันจับอยู่อย่างนั้นแหละ
อันนี้สวย เอออย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทำสิลูก
เดี๋ยวอย่าให้ป้าพัดถ่ายก่อนจะเขย่า
ยื่นเข้าไปตรงกลางเลย ยื่นไปตรงกลาง ยื่นไปสูงสูงไม่ต้องไปต่ำกว่านั้นยื่นไปสูงสูง เอายื่นเข้าไปไม่ต้องถอยมือออก ยื่นไป ยื่นเข้าไปอีก เข้าไปตรงกลางโน่นเลย ยื่นไปสูงสูงลูก ยื่นไปนิ้วเดียว เอาลงต่ำกว่านั้นหน่อยนึง
เดี๋ยวค่ะ
เอาเดียวยื่นไปลูก ยื่นไปลงต่ำยื่นไม่ได้หยิบไม่หยิบไม่หยิบไม่หยิบ เดียวครับ แม่บอกว่าไม่ให้หยิบ
จบแล้วค่ะ นะคะจบแล้วนะคะ นี้นะคะ
ยื่นมือเข้าไป
นะคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะ นะคะเด็กๆได้ดูวิดีโอไปแล้วนะคะว่าผีเสื้อเขากินอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆคะจากวิดีโอเมื่อกี้นี้ค่ะกินอะไรบ้างคะเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ กินผลไม้ใช่ไหมคะกินกล้วยใช่ไหมคะที่สุกมากแล้วสุกจนงอมแล้วนะคะผีเสื้อก็จะไปดูดกินน้ำหวานจากอะไรคะจากกล้วยนะคะนอกจากจากกล้วยแล้วผีเสื้อไปดูดกินน้ำหวานจากไหนคะเด็กๆคะ จากดอกไม้นั่นเองนะคะเห็นไหมคะว่าอาหารของผีเสื้อนั้นก็จะมีทั้งน้ำหวานจากดอกไม้แล้วก็นะคะจากผลไม้ด้วยนะคะทีนี้เด็กๆค่ะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะว่าผีเสื้อที่เด็กๆรู้จักนั้นนะคะเด็กๆค่ะมีผีเสื้อประเภทไหนบ้างนะคะเราไปรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะ ผีเสื้อชนิดที่หนึ่งนั้นนะคะ ก็คือผีเสื้อกลางวันนะคะลูกค่ะทำไมเขาถึงเรียกว่าผีเสื้อกลางวัน ก็เพราะว่าเขาออกหากินในเวลากลางวัน ทีนี้เรามาดูลักษณะของรูปร่างลักษณะของ ผีเสื้อกลางวันนะคะเด็กๆค่ะ ผีเสื้อกลางวันนะคะลูกเขาจะมีหนวดลักษณะยาวๆนะคะลำตัวเรียวยาวนะคะ นะ ถ้าหนวดยาวๆอย่างนี้เขาเรียกว่าผีเสื้อกลางวันนะคะเด็กๆค่ะ ดูนะคะ ทีนี้เมื่อรู้จักผีเสื้อกลางวันแล้ว เราก็ต้องรู้จักผีเสื้อกลางคืนเด็กๆดูนะคะ ผีเสื้อกลางคืนจะมีลักษณะตัวอ้วนเตี้ยนะคะ ตัวอ้วนๆนะคะ ตัวอ้วนตัวสั้นนะคะ ส่วนผีเสื้อกลางวันจะมีลักษณะเป็นตัว เรียวยาวนะคะ แล้วก็มีหนวดยาวนะคะส่วนผีเสื้อกลางคืนนะคะ เขาก็จะมีลำตัวสั้นๆนะคะ แล้วก็มีหนวดที่สั้นนั่นเองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าผีเสื้อกลางคืน ทำไมถึงเรียกว่าผีเสื้อกลางคืน ก็เพราะว่าเขาหากินในเวลากลางคืน ตอนกลางวันเขาไม่ค่อย เราก็จะไม่ค่อยจะพบเห็นผีเสื้อกลางคืนนะคะ ส่วนเวลากลางวันเรามักจะพบเห็นผีเสื้อกลางวันที่มีหนวดยาวนะคะ แล้วก็มีสีสันสวยงามออกมาบินหาอาหารกินในเวลากลางวัน นั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูก่อนนะคะว่า อาหารของผีเสื้อมีอะไรบ้างนะคะ นอกเหนือจากที่เด็กๆดูในวิดีโอไปแล้วนะคะ นะคะ อาหารของผีเสื้อกลางวันนั่นก็คืออะไรคะเด็กๆคะ ดอกไม้ใช่ไหมคะเด็กๆค่ะเอาต่อไปนะคะเด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ เห็นไหมคะผีเสื้ออะไรคะเนี่ย หนวดยาวๆผีเสื้อกลางวันนะคะเด็กสังเกตดูสิคะผีเสื้อสองตัวนี้นะคะมีความสวยงามแตกต่างกันนะคะ เด็กๆดูนะคะดอกไม้ผีเสื้อตัวที่หนึ่งสีน้ำตาลเนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะเกาะอยู่ที่อะไรคะดอกไม้สีเหลืองหรือสีส้มนั่นเองนะคะเขากำลังทำอะไรคะผีเสื้อสองตัวนี้ เขากำลังดูดอะไรคะ เขากำลังใช้งวงของเขานะคะหรือปากของเขาดูดไปที่น้ำหวานที่ดอกไม้นั่นเองนะคะ ปากของผีเสื้อเราเรียกว่างวงนะคะเป็นท่อเล็กๆนะคะเอาไว้ดูดน้ำหวานจากดอกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะอาหารของผีเสื้อมีอะไรอีกนะ อ้าวนะคะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆคะ สังเกตดูสิคะผีเสื้อกินอะไรนะ กินแตงโมใช่ไหมคะแตงโมมีรสชาติเป็นยังไงคะเด็กๆคะ รสชาติหวานใช่ไหมคะเห็นไหมแม้กระทั่ง ผีเสื้อยังชอบกินแตงโมเลยเห็นไหมคะเพราะว่าแตงโมมีรสหวานผีเสื้อก็จะเข้าไปเกาะแล้วก็ดูดกินน้ำหวานจากผลไม้นั่นเองค่ะ ดูนะคะอ้าวเห็นไหมคะนอกจาก แตงโมแล้วยังมีอะไรอีกคะ อ้าว ยังมีส้มด้วยใช่ไหมคะส้มเขียวหวานนะคะก็มีรสชาติเป็นยังไงคะเด็กๆคะ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวก็มีหวานก็มีใช่ไหมคะเห็นไหมคะเด็กๆคะผีเสื้อก็ชอบกินนะคะไปดูดน้ำหวานจาก ส้มนั่นเองนะคะหรือว่าส้มเขียวหวานนะคะเด็กๆคะเห็นไหมคะนะคะ แสดงว่าอาหารของผีเสื้อมีคืออะไรคะเด็กๆคะ นั่นก็คือผลไม้ใช่ไหมคะเอาไปดูอีกค่ะ ดูสิคะอ้าวผีเสื้อตัวนี้สวยไหมคะลูก สวยใช่ไหมคะดูสิคะเขากำลังเอางวง ยาวๆของเขา ปากที่ยาวๆยื่นไป เจาะ ดูดกินน้ำหวานที่ลูกอะไรคะ ลูกอะไรคะเนี่ย ที่ผลไม้ใช่ไหมคะ นะคะเห็นไหมคะผลไม้ที่มีรสชาติหวานนะคะสุกงอมแล้วจะมีรสชาติหวานมากนะคะผีเสื้อก็จะไปดูดกินน้ำหวานจากผลไม้นะคะ ต่อไปค่ะ นอกจากผลไม้แล้วเนี่ยอาหารของผีเสื้อยังมีอะไรอีกนะ วุ๊บ อ้าว เด็กๆมองดูสิคะภาพนี้ นะคะ ผีเสื้อกำลัง นะคะเกาะอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่พื้นดินใช่ไหมคะพื้นดินที่มี น้ำแฉะนิดนึงใช่ไหมคะเห็นไหมคะ เขากำลังทำไมคะเด็กๆคะ กำลังดูดกินน้ำในดินนะคะหรือว่าแร่ธาตุจากในดินนั่นเองนะคะน้ำที่กำลังจะเหือดแห้งนะคะ พื้นดินยังชุ่มชื้นอยู่นะคะผีเสื้อก็จะมาดูดกินน้ำในพื้นดินนั่นเองนะคะลูกเพราะว่าในดินนั้นมีแร่ธาตุนะคะที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของผีเสื้อผีเสื้อก็จะมาดูดกินน้ำ น้ำแร่ธาตุในดินนั่นเองนะคะ นะคะเขาเรียกว่า เรียกว่าแร่ธาตุในดินนะคะต่อไปค่ะ เอาหมดแล้วนะคะเด็กๆค่ะทีนี้นะคะจากการที่เด็กๆได้ดูวิดีโอนะคะอาหารของผีเสื้อนะคะเด็กๆดูไปแล้วคุณครูไก่ให้ดูภาพไปแล้วนะคะลูกค่ะเด็กๆพอจะบอกคุณครูไก่ได้ไหมคะว่าอาหารของผีเสื้อมีอะไรบ้างนะหนึ่ง ที่ผีเสื้อชอบมากๆเลยก็คืออะไรคะน้ำหวานนะคะจากอะไรคะลูกจากดอกไม้ผีเสื้อจะใช้อะไรกิน ใช้งวงหรือว่าปากของเขายาวๆหรือที่เป็นท่อเล็กๆลงไปดูดใน น้ำหวานจาก อะไรคะจากดอกไม้นะคะ ภาพที่หนึ่งก่อนนะคะเด็กๆคะ นะคะเขากำลังกินอะไรคะเด็กๆคะอาหารของผีเสื้อ ก็คือผลไม้ใช่ไหมคะผลไม้นอกจากมีผลไม้แล้วมีอะไรอีกนะ ที่ตอกที่ตอก น้ำหวานจากอะไรคะจากดอกไม้นั่นเองนอกจาก อาหารของผีเสื้อก็คือผลไม้ที่มีรสหวาน ดอกไม้นะคะที่มีน้ำหวานแล้วยังมีอะไรอีกนะ ยังมีแร่ธาตุที่อยู่ในพื้นดินใช่ไหมคะผีเสื้อบางชนิดก็กินแร่ธาตุในพื้นดินนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะอาหารของผีเสื้อนั้นก็คือมีอยู่3อย่างนั่นก็คือผลไม้ที่มีรสหวานแล้วก็ดอกไม้ที่มีน้ำหวานแล้วก็มีแร่ธาตุที่อยู่ในพื้นดินนะคะเห็นไหมคะ เขาก็จะไปดูดกินตรงไหนบริเวณที่มีน้ำแฉะนิดนึงนะคะผีเสื้อก็จะบินไปดูดน้ำที่ในดินนั่นเองนะคะ จบแล้วค่ะเด็กๆค่ะทีนี้คุณครูไก่นะคะก็จะพาเด็กๆมาทบทวนเรื่องเส้นกันนะคะว่าในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้เรื่องเส้นอะไรบ้างเองนะคะเส้นที่หนึ่งค่ะคือเส้นยิงธนูเส้นตรงนะคะเอาเด็กๆพูดพร้อมกันนะคะยิงธนูไปทางขวา พูดพร้อมกันค่ะยิงธนูไปทางขวา ยิงธนูไปทางซ้ายนะคะแต่คุณครูไก่เอามาให้เด็กๆดูมีแค่เส้นยิงธนูไปทางขวานะคะ เห็นไหมคะ พูดพร้อมกันค่ะเส้นยิงธนู นะคะต่อไป เส้นอะไรอีกนะ ไปพูดดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆคะเตรียมท่าจับมือนะคะพูดพร้อมกันเส้นน้ำไหลลง เส้นน้ำไหลลง เส้นน้ำไหลลงนะคะน้ำไหลลงก็คือลากจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะเขาเรียกว่าเส้นน้ำไหลลงนั่นเองนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องเส้นไปแล้วนะคะทีนี้คุณครูไก่ก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยนะคะการบ้านวันพุธของเราวันนี้ก็มีนะคะก็จะอยู่ในเล่มที่3นะคะหน้าที่12มี1กับ2นะคะนั่นก็คือตัว T นะคะ tiger พูดพร้อมกัน T tiger นะคะแปลว่าเสือนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะลากเส้นตามรอยประนะคะเด็กๆสังเกตดูนะคะตัว T นะคะก็จะประกอบไปด้วยเส้น ยิงธนูนะคะข้างบนนะคะลูกเส้นยิงธนูไปทางขวา แล้วก็เส้นน้ำไหลลงนะคะ เด็กๆก็จะนะคะเวลาเขียนเด็กๆก็เขียนเส้นยิงธนูไปทางขวาแล้วก็ลากเส้นน้ำไหลลงพยายามทำด้วยตนเองนะคะเด็กๆค่ะแล้วก็กดดินสอนิดนึงนะคะกดดินสอนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้ออกนอกเส้นนะคะแล้วเด็กๆก็ระบายเสือนะคะเสือสีอะไรคะสีส้มหรือว่าสีเหลืองก็ได้ทำลายของเสือด้วยนะคะมีเสือดาวหรือว่าเสือลายนะคะนะคะพูดพร้อมกันค่ะที่ พูดตามคุณครูไก่นะคะที่เธอเธอ Tiger Tiger เสือนะคะและเด็กๆก็เขียนตามรอยประตัว T นะคะทั้งหมด3บรรทัดมาให้คุณครูด้วยนะคะ นอกจากการบ้านนะคะในแบบฝึกหัดเล่มที่3หน้าที่12ตัว T นะคะ Tiger แปลว่าเสือแล้วยังมีนะคะใบกิจกรรมแสนสนุกของเรานั่นก็คือคุณครูจะให้เด็กๆนะคะลูกโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันนะคะ นะคะแล้วเด็กๆก็จะต้องทำไหมคะระบายสีให้เหมือนกันด้วยนะคะลูกผีเสื้อต้องเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะที่เหมือนกันนะคะเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่า อาหารของผีเสื้อก็คืออะไรคะดอกไม้ใช่ไหมคะดอกไม้ที่เหมือนกันนะคะผีเสื้อที่มีตัวที่มีลายเหมือนกันแล้วก็ดอกไม้ที่เหมือนกันเด็กๆก็โยงไปหาทำไมโยงไปหากันนะคะแล้วก็ระบายสีให้เหมือนกันด้วยนะคะการบ้านของคุณครูไก่ก็มีแค่นี้ค่ะจบลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันพุธนะคะ วันพุธสีอะไรคะเด็กๆคะสีเขียวนั่นเองนะคะวันนี้คุณครูไก่ก็จบเพียงแค่นี้นะคะลูกค่ะก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะพบกันนะคะสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย